ฝากนะนะกดติดตามช่องนาอ้นไว้นิดนึงนะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับผมวันนี้นาอ้นกำลังจะเดินทางไปที่ถนนรามคำแหงนะครับผมเพื่อไปเหมาสินค้ามาหนึ่งล็อตนะครับ แอบกระซิบบอกก่อนเลยครับผมว่ามีทั้งคันมีทั้งรอกนะครับ แล้วก็ตัวเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับผมเดี๋ยวไปตามดูกันครับว่าวันนี้นาอ้นจะได้อะไรมาบ้างนะครับผมไป กลับมาแล้วนะครับผมโอ้โหรถติดมากนี่ครับผม ตัวที่หนึ่งนะครับ เจ้า Twin Power นะครับผม ตัวที่สองนะครับ Vanquish นะครับ นี่ตัวที่สามนี่ไม่มีขายในไทยนะครับ Terra เอ ไอ ซี นะครับผมนะแล้วก็มีนี่ครับ คันห้าท่อนนะครับ Shimano Scorpion นะครับผมสองคันนะ แล้วก็มีคันเจ้าตัว Salty Advance นะครับผมของ Shimano นะอีกหนึ่งคัน ก็ฝากติดตามไว้นะครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดว่านาอ้นทำคลิปแจ้งให้ทีละชิ้นนะครับผมถ้านานาท่านใดใจร้อนก็ทักมาสอบถามได้ก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวจะรีบทำคลิปส่งไปให้ดูนะครับผม โอเคครับ บาย